สวยไหม
สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะมาชมการปลูกถั่วดำนะคะ ที่เขตตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นถั่วดำของน้าในนะคะ เป็นเพื่อนของแม่นะคะ จะถามน้าในสวัสดีค่ะน้าใน
จ้า
ค่ะ จะถามน้าในว่าปลูกถั่วดำมากี่ปีแล้วคะ
เพิ่งปลูกปีนี้แหละ
ปีก่อนเห็นว่ามีปลูกแต่ไม่เยอะใช่ไหม
โอ้ ปีก่อนก็ปลูกไม่เยอะ
อ๋อค่ะ ปีนี้ทำประมาณกี่ไร่อะคะ
เพิ่งปีนี้ทำประมาณ 3 ไร่กว่าๆนี่แหละ
3 ไร่กว่า ปีที่แล้วได้กิโลเท่าไหร่นะ
กิโล45นุ
โอ้ยได้เยอะเนาะได้พอสมควรแล้วปีนี้ปลูกเต็มที่เลย
<laughs> พอสมควร ปีนี้ปลูกเต็มที่
ประมาณกี่ไร่เนาะ
5-6 กิโลแล้ว6 กิโล7 กิโลแล้ว
6 กิโล เอาพันธุ์มาจากไหนคะ
ซื้อเขากิโล40 บาทเนาะ
อ๋อซื้อมาปลูก
เขาทำปลูก เอาพันธุ์มาจาก อโศกก็เขาว่าไม่
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมคะ
ให้ปลูก
ทำไมคะพันธุ์อโศก
มันแข็ง
เป็น
มันเป็นแข็งอันนี้ถั่วดำธรรมดาเราบ้านพื้นเมืองเรานี่แหละ
ถั่วดำแข็ง <coughs> โทษนะคะ นี่ค่ะ
มันก็
เดี๋ยวพาไปชมด้านโน้นหน่อยได้ไหม
ได้ทุก
ค่ะ
ไป
ก็คือเป็น ทำเป็นปีนี้ มีน้ำพอสมควรไหมคะ
น้ำสระเนาะสูบขึ้น
น้ำสระ คิดว่าจะพอกับ เดือนที่ปลูกไหมถั่วดำนี่ปลูกประมาณกี่เดือนนะ
ประมาณ2 เดือนกว่าๆก็ได้เก็บนี่แหละ
อ้าวไม่ถึง3หรอคะ
ไม่ถึง
อ๋อหนูนึกว่าถึง3 เดือนเนาะ
ไม่ถึง
ตอนนี้ประมาณกี่วันแล้วถั่วดำที่กำลังออกแบบเนี้ย
ไม่ถึง
ถึงอาทิตย์หรือยังอะ
10 ถึงอาทิตย์มั้งนี่
อ๋อค่ะ
4-5 วันก็ขึ้นแล้ว
แล้วลงทุนไปนี่คุ้มไหมคะพวกไถยกล่องแล้วก็
<laughs>
ใส่น้ำแบบเนี้ย
ทั้งยกทั้งไทยเนี่ยเขาเอา1,100เนาะ
อ๋อค่ะแต่ปีนี้คือลงทุน
ลงทุนเป็น
ท่อเนาะเพราะว่าไว้ปลูกปีหน้าได้
ท่ออีก
จะถามนะว่าสมัยก่อนแถวเนี้ยทำนาปังได้
ทำนารอบสองได้
แต่ทำไมปีนี้มันเป
ปีนี้มันไม่มีน้ำ
็นแบบนี้คะนะ
มัน ถ้าขุดน้ำขุดไม่ออก
เจาะแล้วใช่ไหมเจาะน้ำบาดาลเหรอคะ
จะน้ำบาดาลก็ไม่ออก
อ๋อเจาะไม่ออกใช่ไหมคะ
ไม่รู้ทำยังไง
ลึก ลึกกี่เมตรคะเจาะไม่ออก
ประมาณ30 เมตรมั้งเท่าไหร่บอกเขาว่าจะไม่ได้จะไม่ได้
อ๋อเจาะไม่ได้เนาะ ค่ะ
ให้เขามาวัดดู ก็ไม่ได้อีก
อ๋อค่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านโน้นก็คือว่า
ก็เลยไม่ได้
เขตนี้ตอนนี้ไม่สามารถที่จะทำนาปรังได้นะคะเพราะว่า คนปลูกพวกทุเรียนเยอะเนาะนะปลูกทุเรียนภูเขาไฟเยอะมากเลย
ปลูกทุเรียนหมด
และ ปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะ แล้งเนาะช่วงนาปรังปีนี้ ปกติน้ำจะเยอะนะคะ
น้ำจะเยอะปีปกติ
ค่ะก็คือมีการทำท่อน้ำ
ใช่
ค่ะก็คือใช้น้ำสระเนาะนะเนาะ
น้ำสระ <laughs> ลด
มาลด เพื่อที่จะ ให้ผลผลิตได้เนาะ
พอได้
แล้วลงทุนพวกท่อแป๊บอะไรไปเยอะไหมคะ
โอ้ยเยอะเป็นพัน 3,000 4,000แล้ว
ถึงหมื่นไหม อ๋อ ยังไม่พอเนาะ
ยังไม่พอนู่น
อ๋อค่ะ
ก็ต่อไปทางโน่นอีกเมื่อวานนี้
ค่ะอ๋อ ก็คือน้าลงถั่วดำเพราะว่าได้ราคาดีเนาะถั่วดำ
ราคาดีกิโลละ 40 45
40 45บางปี 60มีนะ
บางปี 50ก็มี60 ก็มี
มีเนาะ 60 แล้วส่งที่ไหนอะคะน้าไปขายตลาด
ก็ในบ้านเนี่ยเขาทำ ซื้อ
ขายตลาดนัดใช่ไหมคะอ๋อ
ตลาดนัด
ค่ะ
เราก็ขายไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อ ก็พอได้เนาะ ดีกว่าปล่อยพื้นที่ว่างเนาะ
ใช่
ค่ะ
นี่เขาปล่อยไว้
ค่ะเพราะว่า
มันหญ้ามันเยอะหนาเลยอยาก
อ๋อหญ้าเยอะก็เลยปลูกอย่างอื่นเพื่อไม่ให้มีหญ้า
ปลูกอย่างอื่นให้มันเป็นปุ๋ยด้วยเนี่ยถั่วดำเนี่ย
ค่ะ แล้วถั่วดำนี้จะให้ผลผลิตทุกปีช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ช่วงนี้
ช่วงนาปรังเนาะ
หน้าปรัง
แต่ว่าช่วงหน้าปี
ช่วงหน้าปีก็เอาข้าวใส่
ฤดู ปลูกไม่ได้เนาะ
ปลูกไม่ได้ปลูก
คือ
ได้ก็ได้ทั้งโน้นทั้งโน้น
ค่ะเพราะว่าถั่วดำจะชอบอากาศค่อนข้างเย็นไหมนะว่า
แถวโน้น ไม่หนาว
อ๋อช่วงหน้าหนาวเนาะปลูกได้
หน้าหนาว
เดี๋ยวพาหนูไปชมด้านโน้นหน่อย
ไหน
วิธีให้น้ำค่ะ เดี๋ยวไปดูน้ำกัน
มันก็ หมุน ไม่ได้เปิดเนาะเปิดให้ดู
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือว่าที่นี่นะคะ จะมีหญ้าขึ้นเยอะมากนะคะก็คือ
หญ้าขึ้นอยู่ยังไม่ได้ถาก
ถ้าเราไม่ทำนาปรังเพราะว่าน้ำไม่พอเราก็สามารถที่จะมาปลูกถั่วดำได้แบบนี้นะ
ยังไม่พอ ปลูกถั่วดำแหละนี่
ใช้เวลา2 เดือนครึ่งได้ไหมอ่ะ
2 เดือนครึ่งนั่นแหละ
ให้ผลผลิตเก็บได้เนาะ
สวย
ค่ะ
ขึ้นทุกหลุมเลย
แต่ปีนี้รู้สึกว่าถั่วดำไม่มีแมลงเจาะเนาะ
ฉีดยาเมื่อเช้านี่
อ๋อค่ะ ทำประมาณ3
ฉีด
ไร่ใช่ไหมคะ
ประมาณ3 ไร่เท่านั้นแหละ
อ๋อ 3 ไร่ ทำเยอะกันนี้ไม่มีน้ำใช่ไหมนะ
ไม่มีน้ำจะพอ
แล้วตรงโน้น